สวัสดีครับ เสลือบนคนมดแดงพี่น้อง คลิปนี้ พาพี่น้องมาเก็บคะน้าครับ คะน้าปลูกไว้ อยู่บ้านนะครับพี่น้อง วันนี้ได้เวลาพาคะน้าไป ทำเมนูผัดคะน้าหมูกรอบครับพี่น้อง ก็เริ่มงามแล้วนะครับพี่น้องพอดี เอาไปผัดแล้วนะครับ คะน้าปลูกเองนะครับปลอดสารพิษนะครับ ต้นนี้งามใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ตัดไปนี่นิดนึงนะครับ ตัดเพราะตัดเนื้อเขาว่าให้ตัดเนื้อนิดนึงครับพี่น้อง ยึดแตกอีก นี่ ครับเคยตัดแล้วมัน ตัดไปผัดรอบหนึ่งนะครับมันแตกขึ้นมาใหม่ครับพี่น้อง นะครับ เราบ่ได้ถอนทั้งรากนะครับ อันนี้คือกันครับตัดไปตัวหนึ่งแล้วครับ ตัดไปนิดนึงครับ โอ้กำลัง ต้นอ่อนๆอยู่ครับพี่น้องนะครับกรอบๆเลย ฟังเสียงตัดกรอบๆเลยนะครับ แค่คะน้าก็กรอบเลยนะครับพี่น้อง เจอหมูกรอบเขาอีก อ่อนๆครับพี่น้อง ปลูกได้ขนาดนี้ก็ถือว่างามครับพี่น้อง เราบ่ได้ใส่ปุ๋ย อิหยังมากมายนะครับใส่แต่ปุ๋ยคอก น้ำ อากาศก็เย็นๆนะพี่น้องเนาะ อุณหภูมิลดลง พี่น้องต้น กำลังพอดีเลยครับ เราตัด เราบ่ถอนทั้งรากนะครับพี่น้อง เราตัดเนื้อขอขึ้นมานิดนึง นะครับแล้วเหลือต้นมันไว้ นะครับเงามันไว้ครับพี่น้องมันจะแตกขึ้นมาใหม่ครับ ใส่ปุ๋ยคนนานนะครับ ใบขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับพี่น้องนะ พอดี ครับเอาแค่บ่กี่ต้นก็ ครับพี่น้อง แล้วเป็นตากินขนาดเลยครับพี่น้อง เราปลูกเองนะครับ ปลูกผักยามหนาวพี่น้อง โอ้ นี่ตัวนี้ตัดกรอบมาหนึ่งเลยนะครับ กรอบนะครับ ก็ต้องตัดไปกินนะครับพี่น้อง มันสิแก่ถิ่มซื่อๆ เนาะ ลางเทื่อบ่ค่อยได้เอาไปผัด ก็นึกว่า เอ้า ปลูกผัก ปลูกผักไว้เบิ่งบ่ ใช่ไหมครับ นะครับ ปลูกผักไว้ <laughs> ปลูกผักไว้ชมนะครับ เดี๋ยว ครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง พี่นะครับ ได้แล้ว พี่ ลงหลายหนึ่งนะครับ ปลูกแค่แปลงหน่อยๆ นะครับพี่น้อง ต้นเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหว แตกขึ้นมาใหม่นำเลย ได้แล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คงเอาเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ได้หลายแล้วครับ คะน้า ทำคะน้าหมูกรอบนะครับ แซ่บๆ ยามมื้อเช้า หมูก็กรอบ คะน้าก็กรอบเนาะ ครับ ยุคโควิดก็บ่จำเป็นก็บ่ออกจากบ้านพี่น้องครับ ปลูกปลอดผักปลอดสารพิษก็บ่มีแมลงรบกวนเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งหลังผักครับพี่น้อง งามนะครับ บ่มีแมลงรบกวนเลย บ่ได้ฉีดยาครับพี่น้อง ดีต่อสุขภาพนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเด้อครับพี่น้องเด้อครับ อากาศก็เย็นเปลี่ยนแปลงหนาวๆ นะครับ โรคภัยก็มีนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงลาเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่มาติดตามชม กดไลค์เป็นกำลังใจให้โดยดีเสมอมาครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ